VB Engine Impact ผู้นำตลาดเครื่องจักรเกษตรไทยกว่า 50 ปี เปิดตัว TAZAWA ลุยตลาดเต็มกำลังภายใต้แนวคิดคุ้มได้ใจพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษน้ำรพีภัทรบริษัท VB Engine Impact จำกัด ผู้ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเครื่องจักรการเกษตร และอยู่คู่เกษตรกรไทยมานานกว่า 50 ปี ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดด้วยการจัดงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ เครื่องจักรการเกษตร TAZAWA ภายใต้แนวคิดคุ้มได้ใจ ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยความทนทานและความประหยัด ช่วยเกษตรกรไทยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษน้ำรพีภัทรเอกพันกุล ดารานักแสดง ผู้ชื่นชอบการทำเกษตรแบบ smartfarmer และคุณพีรพลเศรษฐพลอย หรือพี่โจ๊ก เจ้าของเพจแบ่งปันความรู้การเกษตรปลอดสารพิษ ในสวนหลังบ้านแบบผสมผสานค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่มีนักข่าวนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับให้เกียรติมาร่วมงาน วันนี้เป็นงานเปิดตัวเครื่องจักรกลการเกษตร TAZAWA ครับเป็นแบรนด์คนไทยเพื่อคนไทยนะครับคุ้มได้ใจ TAZAWA ครับก็ได้รับเกียรติจากคุณน้ำและพี่พัฒน์นะครับแล้วก็พี่โจ๊กด้วยทำผักปลอดสารพิษ จริงๆทั้งคุณน้ำและพี่โจ๊กเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการเกษตรนะครับ พี่โจ๊กเนี่ยเขาเก่งเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ส่วนพี่น้ำเนี่ยเขาก็เก่งในเรื่องของการเลี้ยงฟาร์มปศุสัตว์ไก่ชนนะครับ หรือว่าวัวชน ก็ไปเห็นของจริงมาแล้วครับ สุดยอดมากทั้งคู่เลยครับ
ครับก็
ความพิเศษของเครื่องจักรตัวนี้เป็นยังไงคะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ present ไปด้วยนะครับ ก็ได้พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราเป็นเครื่องจักรการเกษตรที่มีคุณภาพสูงครับ มาตรฐานระดับโลกเลย เราใช้ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยที่เหมือนกับแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ในราคาเพื่อคนไทยนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้คุณภาพสูงทนทานนะครับ แล้วเรามีการรับประกันที่ครอบคลุมทั้งเรื่องของอะไหล่การ service แล้วก็เรามีศูนย์บริการ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยครับ
ค่ะเห็นว่าในเรื่องของเทคโนโลยีที่นำมาพัฒนาคือฟังจากผู้ใช้จริงก็จากเกษตรกรเลยแล้วนำมาพัฒนาเป็น TAZAWA ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับเรื่องนวัตกรรมนะครับจากผู้ผลิตระดับโลกมากมายนะครับ ความรู้ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยเอามาต่อยอด เราศึกษากับเกษตรกรไทยผู้ใช้งานจริงของคนไทยนะครับ เพื่อพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรในแบรนด์ TAZAWA ของเราครับ
ค่ะพี่น้ำบ้างค่ะเห็นว่าจริงๆแล้วเราจากดาราเราผันตัวเป็นเกษตรกรเราได้มีโอกาสใช้ของ TAZAWA ยังไงบ้างคะ
ได้ทดลองใช้เครื่องยนต์ของ TAZAWA แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความแรงเหมาะแก่การทำงานในรูปแบบของการเกษตรหลากหลายรูปแบบครับสำหรับผมเองถือว่าเป็นเกษตรที่ทางด้านการเพาะปลูกเนี่ยถือว่าเป็นมือใหม่ เพราะปกติแล้วผมจะถนัดทางเรื่องของการเกษตรทางด้านเพาะเลี้ยงเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงควาย แต่เมื่อได้ลองใช้เครื่องยนต์ของ TAZAWA ในเรื่องของการพรวนดินแล้วเนี่ยถือว่าสำหรับเป็นเกษตรมือใหม่ของผมก็สามารถที่จะสามารถทำเกษตรได้ด้วยตัวของผมเอง แล้วก็เครื่องยนต์ใช้งานได้ดีทนทานและอีกอย่างหนึ่งคือว่า เป็นความภาคภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ผลิตขึ้นมาเพื่อคนไทย เพราะว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่คนไทยเราควรที่ต้องภาคภูมิใจ แล้วได้ใช้แบรนด์ของคนไทยเนี่ยยิ่งจะทำให้เราได้ภาคภูมิใจยิ่งกว่าเดิม
เห็นว่าช่วยในเรื่องของการที่พี่น้ำเลี้ยงน้องควายด้วยเนาะเรื่องการปรับหน้าดินเป็นยังไงคะ
ครับ ก็อเนกประสงค์ครับ เพราะว่าเครื่องพรวนดินแล้วเนี่ยนอกจากจะพรวนแล้วชักล่องแล้วปรับหน้าดินแล้ว ผมเองก็ได้ใช้ในรูปแบบอื่น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเขาหรอกครับ แต่ว่าเป็นอะไรที่ผมใช้เพื่ออเนกประสงค์ภายในฟาร์ม ก็ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ สามารถที่จะถอดประกอบแล้วก็ไปปรับใช้ในพื้นที่ของเรา ผมเองก็ได้ไปใช้ในการที่ ปั่นหน้าดินภายในคอกไม่ให้มันแข็งเกินไป เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของผมตัวใหญ่ แล้วบางทีเขาตั้งท้องเนี้ย พอเวลาถ้าเขา ลุกปึบปับปึบปับน้ำหนักตัวเขามากขึ้นเนี่ยถ้าพื้นแข็งเกินไปเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรา ก็เรียกได้ว่า adapt ใช้ในรูปแบบการเกษตรอื่น ๆ ภายในฟาร์มได้ครับ
อยากให้ผู้บริหารพูดฝากทิ้งท้ายถึงเกษตรกรหลาย ๆ คนที่ต้องการหาเครื่องจักรมาช่วยในเรื่องของการเกษตรให้มั่นใจในทาซาว่าหน่อยค่ะ
ครับก็จากความเชื่อมั่นของผมนะครับของบริษัทของเราที่อยู่มากว่า 50 ปี แบรนด์ทาซาว่าของเราเนี่ยถูกพัฒนามาสำหรับเครื่องกลการเกษตรที่มีคุณภาพสูง เป็นแบรนด์คนไทยเพื่อคนไทย อยากให้ทุกคนนะครับได้รู้จักและทดลองใช้นะครับว่าสินค้าที่ดีในราคาที่เข้าถึงได้เนี่ยคือแบรนด์ทาซาว่าครับ
ถามอีกนิดนึงว่าในตัวของทาซาว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างคะ
โอ้เรามีครอบคลุมหมดเลยครับ ด้วยเครื่องยนต์เนี่ยเราเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว เรามีทั้งเครื่องจักรกลการเกษตรประเภทอื่นๆ ทั้งเครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำเครื่องเกี่ยวข้าว เครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และหลากหลายครอบคลุมทุกการใช้งานในฟาร์มเกษตรเลยครับ
50 ปีนี่คือมาตรฐานเป็นยังไงมันถึงแบบมีลูกค้าแบบอยู่มาได้ขนาดนี้
เพราะว่าเราสร้างความเชื่อมั่นครับ เราให้ความซื่อสัตย์กับลูกค้า เราไม่ทอดทิ้งลูกค้า เราให้ของที่ดีที่สุดแก่ลูกค้าเสมอครับทำให้ 50 ปีของเราเนี่ยสามารถอยู่ยาวมาได้ถึงขนาดนี้ครับ ผมก็เป็นรุ่นที่ 3 แล้วจริงๆแล้วนะครับ
อืม
พี่น้ำฝากทิ้งท้ายนิดนึงก็ได้
ครับ
สำหรับ ทาซาว่า
อืม ก็อยากฝากถึงเกษตรกรทุกคนนะครับ แบรนด์ทาซาว่านะครับเป็นเรียกเครื่องมือการเกษตรของคนไทยนะครับ ที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ซึ่งมาตรฐานระดับสากลระดับโลกเลยครับ
อีกนิดนึงคุณนัทบอกช่องทางที่จะมาดูสินค้านิดนึง
โอ้อันเนี้ยก็คือว่าเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ www.tazawapower.com หรือว่า Facebook TAZAWA Power นะครับ หรือว่า Line @TAZAWA ก็ได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ